ที เค Channel สวัสดีค่ะ ไม่เจอกันนานเลยนะคะ คิดถึงกันบ้างหรือเปล่า วันนี้แอดมาพร้อมกับหนุ่มหล่ออีกท่านหนึ่งนะคะ นั่นคืออันฮโยซอบนั่นเอง และเช่นเคยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิป แอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามารับชมคลิปกันเลยจ้า อันฮโยซอบหรือว่าพออัน เป็นนักร้องและก็นักแสดงชาวเกาหลีใต้ เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร เป็นคนสัญชาติแคนาดานะคะ เขาเข้าวงการครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ภายใต้สังกัดของ Star House Entertainment และเขาได้เข้าร่วมโปรเจกต์ วันโอวัน และมีซิงเกิลร่วมกับเพื่อนอีก สาม คนในชื่อว่า Love You ก่อนที่จะยุบวงไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมานะคะ
เขาเคยเป็นเด็กฝึกของค่าย เจ วาย พี มาก่อนนะคะ และเกือบจะได้เดบิวต์เป็นสมาชิกในวง ก็อต เซเว่น อีกด้วย
มาต่อกันที่ผลงานการแสดงเลยนะคะ เริ่มที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้แสดงร่วมในมินิซีรีส์เรื่อง Splash Splash Love นะคะ เป็นมินิซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้แฟนตาซีนะคะ ซึ่งบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับนักเรียนหญิงชั้นม.ปลายที่วับไปโผล่ในยุคของโชซอนนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ Ahnhyoseop รับบทเป็นปาร์คยอนนะคะ องครักษ์หนุ่มผู้ชื่นชอบเสียงดนตรีนะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ กับซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่อง Entertainer นะคะ ซึ่งบอกเล่าเรื่องราวของซอกโฮ ผู้อำนวยการบริษัทค่ายเพลงยักษ์ใหญ่นะคะ ซึ่งอยู่ในช่วงของขาลง ทำให้เขาไม่มีศิลปินในสังกัดเลยแม้แต่คนเดียวนะคะ ทำให้เขาต้องออกตามหาศิลปินที่มีความสามารถเพื่อที่จะมาเดบิวต์เป็นศิลปินในค่ายของเขานะคะ เรื่องนี้ Ahnhyoseop รับบทเป็นจินอู leader วงแจ็คสัน ศิลปินในค่ายของซอกโฮนั่นเองนะคะ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ซีรีส์เรื่อง One More Happy Ending นะคะ เป็นเรื่องราวของอดีตเกิร์ลกรุ๊ป ซึ่งเป็นเพื่อนกันซึ่งเคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว และพวกเธอก็ได้พบรักใหม่นะคะ เรื่องนี้ Ahnhyoseop รับบทเป็นแอจุงวูนะคะ
มาต่อกันที่เรื่องที่สามค่ะ กับซีรีส์แนวครอบครัวนะคะ เรื่อง Happy Home เป็นเรื่องราวของครอบครัวที่เปิดร้านอาหารจีนในย่านของไชน่าทาวน์ของเกาหลีใต้นะคะ เรื่องนี้ Ahnhyoseop รับบทเป็นชเวชุนซูนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ กับบทนำเรื่องแรกในมินิซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้แฟนตาซีนะคะ ในเรื่อง Queen of the Ring นะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่บอกเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวของนัมฮี รับบทโดยคิม นะคะ เป็นหญิงสาวผู้มีความอาภัพทางด้านรูปร่างหน้าตานะคะทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ จนกลายเป็นปมด้อยของเธอ และในวันหนึ่งนะคะ แม่ของเธอได้เอาแหวนประจำตระกูลมาให้เธอ ซึ่งมีฤทธิ์ทำให้คนที่สวมใส่ดูดีในสายตาของคนที่เขาชอบนะคะ ซึ่งนั่นก็ทำให้ซีกุลรับบทโดยอันฮโยซอบนะคะ ซึ่งเป็นชายหนุ่มที่มีรูปร่างหน้าตาที่ดี แล้วก็ดูสมบูรณ์แบบนะคะ แต่ทว่าเขากลับตามหานางในฝันของเขานะคะ และเมื่อเขาได้เจอกับนัมฮีที่สวมใส่แหวน ก็ทำให้เขาเหมือนต้องมนต์สะกดราวกับว่าได้พบนางในฝันของเขานะคะ และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวในซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ถึงจะเป็นมินิซีรีส์แต่ก็มีเรตติ้งดีมากๆนะคะทำให้คนรู้จักอันฮโยซอบมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ เรื่องนี้ดูไปฟินไปนะคะ ใครยังไม่ดูแนะนำเลยนะจ๊ะ มาต่อกันที่เรื่องที่ ห้า ค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กับ My Father is Strong นะคะ เป็นซีรีส์แนว Family นะคะ ซึ่งบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวหนึ่งที่มีลูกชายหญิงรวมกัน สี่ คน แต่ทว่ามีไลฟ์สไตล์แตกต่างกันนะ เรื่องนี้ AhnHyoseop รับบทเป็นปาร์คตอนซูนะคะ โค้ชนักฟุตบอลมาต่อกันที่เรื่องที่ หก ค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กับซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้แฟนตาซีนะคะ ในเรื่อง thirty but seventeen นะคะ เรื่องนี้นะคะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กสาววัย สิบเจ็ด ปีที่ประสบอุบัติเหตุนะคะ และเมื่อเธอฟื้นขึ้นมากับพบว่าตัวเองอายุ สามสิบ ปีแล้วนะคะ เรื่องนี้ AhnHyoseop รับบทเป็นยูซานหลานของพระเอกนะคะ มาต่อกันที่เรื่องที่ เจ็ด เลยนะคะ Top Management เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้นะคะ เป็นเรื่องราวของวัยรุ่นทั้งสี่คนที่มีความฝันอยากจะเป็นไอดอลนะคะ และพวกเขาก็ได้เจอกับผู้จัดการสาวที่มาช่วยให้พวกเขาผ่านฝ่าอุปสรรคแล้วก็ประสบผลสำเร็จต่อไปได้ เรื่องนี้ AhnHyoseop รับบทเป็นฮยุนชูซองนะคะมาต่อกันที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ กับการเป็นนักแสดงนำเต็มตัวในซีรีส์เรื่อง A Beat นะคะ ซึ่งแสดงคู่กันกับพักโบยอง เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้แฟนตาซี และก็มีสืบสวนสอบสวนร่วมด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่บอกเล่าเกี่ยวกับซามินหรืออันเซฮานะคะ รับบทโดย AhnHyoseop นั่นเอง เป็นทายาทเศรษฐีนะคะ ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ และได้รับอิทธิฤทธิ์จากลูกแก้ววิเศษทำให้เขาฟื้นขึ้นมานะคะ แต่ทว่าเขากลับมีรูปร่างหน้าตาที่ดูดีมากกว่าเดิมนะคะ และในเวลาต่อมาโกเซยอนหรือว่าคิมซาลังอัยการสาวเพื่อนของซามินก็ได้เสียชีวิตไปเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งเธอถูกฆาตกรรมจากฆาตกรต่อเนื่อง และเธอก็ถูกชุบชีวิตจากลูกแก้ววิเศษเช่นเดียวกันนะคะ และรูปร่างหน้าตาหลังจากฟื้นจากความตายเธอก็เปลี่ยนไปราวคนละคนเช่นเดียวกันนะคะ และนั่นจึงทำให้ซามินและโกเซยอนต้องออกตามหาปมการตายของโกเซยอนและก็ฆาตกรต่อเนื่องด้วยนะคะ มาต่อกันที่ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ กับซีรีส์เรื่อง ด็อกเตอร์โรแมนติก นะคะ รับบทเป็นซออูจิน ซึ่งแสดงคู่กันกับอีซองคยอกนะคะ เป็นซีรีส์ทางการแพทย์นะคะ บอกเล่าเรื่องราวของแพทย์ที่ศึกษาต่อเฉพาะทางทางด้านศัลยกรรมนะคะ และก็เขาได้ไปร่วงรู้การทุจริตของสถานพยาบาลแห่งนั้น จนทำให้เขาต้องย้ายโรงพยาบาลไปนะคะ และก็ได้เจอกับอาจารย์แพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญ และก็การรักษาเฉพาะตัวด้วยนะคะเรื่องนี้เรตติ้งดีน่าติดตามนะคะ ใครชอบแนวการแพทย์ไม่ควรพลาดเลยนะคะ มาต่อกันที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ กับซีรีส์เรื่อง Lover of the Red Sky นะคะ เรื่องนี้อันฮโยซอบรับบทเป็นฮาลัมนะคะ ซึ่งแสดงคู่กันกับคิมจูยอง เป็นซีรีส์แนวพีเรียดโรแมนติกคอมเมดี้แฟนตาซีนะคะ ในยุคของโชซอนนะคะ บอกเล่าเรื่องราวความรักของนักวาดภาพสาวนะคะ แล้วก็โหรหนุ่มผู้มีความบกพร่องทางด้านสายตานะคะ ซึ่งสาเหตุก็เกิดจากเทพแล้วก็ปีศาจด้วยนะคะ เรื่องนี้คู่พระคู่นางเคมีดีทั้งคู่นะคะ นางเอกก็สวยพระเอกก็ไม่แพ้กันนะคะ เรตติ้งก็กำลังดีเลยนะคะ ถ้าใครชอบแนวพีเรียดไม่ควรพลาดเลยนะคะ และถ้าใครยังไม่ดูก็รีบเลยนะจ๊ะและได้ข่าวมาแว่วๆด้วยนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีผลงานของหนุ่มอันฮโยซอบให้ติดตามให้ฟินกันต่อด้วยนะจ๊ะ กับซีรีส์เรื่อง A Business Proposal นะคะ รับบทเป็นคังแทมู ถ้ายังไงแอดจะมารีวิวให้ได้ดูกันอีกทีนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับแอดด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บายจ้า